บ้างค่ะเลือกหนึ่งนะคะหนึ่งอ้าวง่ายมากเมื่อกี้เราทดสอบกันมาแล้วคำนี้อ่านว่า
หนึ่งค่ะ ค่ะ ปาก
ปากโอเคเยี่ยมมาก ปากนะคะ ปากต่อไปค่ะ
สอง
สองนะคะโอ้ hurting sound hurting sound หรือว่าเป็นแบบว่า shock sound ก็ได้ จออากอจาก
จาก
ไม้ตร
ไม่ซี
ี
จาก
จากโอเคโอ้ถูกต้องจากนะคะจากคือเสียงร้องจากเออเวลาเราเจ็บเราร้องจากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ
หกค่ะ
หกนะคะหกนะคะ โอ้ อันนี้ง่ายมาก ง่ายมาก
ตากค่ะ
ตาก โอเคตออากอตากนะคะ ตากผ้า ตากผ้า สุดยอด ต่อเลยลูก
เจ็ดค่ะ
เจ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ อันนี้ more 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 อ่านว่าอะไรคะ
อ
สะกดสะกด
อ
o e
อีกออี
อีก โอเค ถูกต้อง อีกนะคะ อีกนะคะ เอาอีก เอาอีกนะคะ